สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมขี่มอเตอร์ไซค์อยู่บนถนนสมเด็จเจ้าพระยา เลี้ยวซ้าย ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดู กรุงเทพมหานครเขาสร้างสวนชุมชนหลังวัดอนงคาราม เป็นพื้นที่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา ก็เป็นโครงการก่อสร้างสวนชุมชนริมแม่น้ำเจ้าพระยา พลิกฟื้นที่ว่างข้างโรงเกลือแหลมทอง ก็จะอยู่ด้านข้างของ โรงเกลือแหลมทอง พื้นที่สวนชุมชนริมแม่น้ำเจ้าพระยา ก็เป็นกรรมสิทธิ์ที่ดินของเอกชน โดยได้ยินยอมให้กรุงเทพมหานคร สร้างใช้ทำประโยชน์ เป็นระยะเวลา 12 ปี ตั้งแต่ปี 2564 นะครับ จนไปถึงปี 2576 ก็เป็นพื้นที่ขนาด 2 ไร่ 1 งาน 96 ตารางวา ซึ่งเดิมก็เป็นพื้นที่รกร้าง แล้วก็มีการลักลอบมีทิ้งขยะนะครับ ขยะมากมายเลยตรงนี้นะ สำนักสิ่งแวดล้อมและสำนักงานเขตคลองสานจึงมีแผนดำเนินการปรับปรุงที่ดินรกร้างริมแม่น้ำเจ้าพระยา ข้างโกดังเกลือแหลมทอง ซอยสมเด็จเจ้าพระยา 5 พลิกฟื้นสู่พื้นที่สาธารณะโดยได้แนวคิดจากการดึงข้อดีของพื้นที่ย่านคลองสานซึ่งในอดีตพื้นที่ฝั่งธนบุรีก็จะมีคลองเชื่อมกับแม่น้ำเจ้าพระยาหลายคลองสานต่อกัน ก็จะมีเรือสินค้ามาจอดเทียบท่าขนถ่ายสินค้าเข้าโกดังในบริเวณนี้นับว่าเป็นการเปลี่ยนจากพื้นที่รกร้างเดิม ซึ่งชุมชนขาดปฏิสัมพันธ์กันให้กลายเป็นพื้นที่สวนสาธารณะสำหรับทุกคน แนวความคิดในการออกแบบก็เป็นการเชื่อมโยงคนในชุมชนให้เข้ามาใช้พื้นที่ร่วมกัน ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย ตอบโจทย์โดนใจคนในพื้นที่ และก็ยังทำหน้าที่เป็นแหล่งเรียนรู้ของย่านเชื่อมต่อประวัติศาสตร์ในอดีตสู่ปัจจุบัน จากคนรุ่นเก่า มาสู่คนรุ่นใหม่ โดยบริษัทชมาจำกัดก็เป็นผู้ออกแบบสวนภายใต้แนวคิดสวนชุมชนขนาดเล็ก เพื่อให้จัดกิจกรรมในชุมชน พื้นที่ภายในสวนก็ประกอบด้วยทางเดินวิ่ง สนามเด็กเล่น พื้นที่ออกกำลังกาย สวนสุขภาพ ลานกีฬา รวมถึงอนุรักษ์ต้นไม้ขนาดใหญ่ภายในสวน อย่างเช่น ต้นไทรต้นจามจุรีดำเนินการโดยบริษัท ธนไพศาลการโยธาจำกัด ระยะเวลาการดำเนินการนะครับก็ 150 วัน ผลงานที่ทำได้ขณะนี้นะครับอยู่ที่ 70% ก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างประตูรั้วทาสีพื้นปูหญ้า ทั้งนี้รองผู้ว่าจักรพันธ์ผิวงาม มอบหมายให้สำนักสิ่งแวดล้อม ติดตามความก้าวหน้าในการดำเนินงานก่อสร้างอย่างต่อเนื่องสวนสำนักงานเขตคลองสานให้ดูแลเรื่องความสะอาด แล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยบริเวณพื้นที่โดยรอบ ด้านหน้าซ้ายมือนะครับ ก็เป็นประตูทางเข้าออกนะในฝั่งชุมชน สำหรับทางเข้าออกสวนนะครับ ก็จะมีประตูทางเข้า 4 ประตู ฝั่งริมแม่น้ำ1ประตู แล้วก็ทางเข้าชุมชนนะครับ1ประตู แล้วก็ฝั่งถนนซอย1ประตู แล้วก็ตรงข้ามโรงเกลือนะครับ แหลมทองอีก1ประตู ก็รวมทั้งหมด4ประตูด้วยกัน ขณะนี้นะครับ งานก่อสร้างประตูทางเข้าออก ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว งานก่อสร้างตอนนี้ก็เหลือไม่มากนะครับ ผมคาดว่าก็ประมาณปลายปี 2567 ก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์ ด้านหน้าก็เป็นบ้านหลังเก่านะครับ ผมเคยสอบถามคนในชุมชนนะเขาบอกว่าเป็นบ้านคหบดีเก่านะครับ ก็เป็นภาพแบบจำลองนะครับสวนสาธารณะ บริเวณโดยรอบสวนแห่งนี้นะครับ ก็เป็นชุมชนนะแล้วก็มี ซากปรักหักพังนะครับ ที่บ่งบอกว่าในอดีต ก็มีการค้าขายที่เจริญรุ่งเรืองนะครับ ตรงนี้เป็นย่านเก่าที่มีการค้าขายมาตั้งแต่สมัย รัชกาลที่ 4 รัชกาลที่ 5 เลย ด้านนี้ก็เป็นประตูนะครับ ฝั่งถนนซอยนะ ซอยสมเด็จเจ้าพระยาซอย 5 นะครับ เข้ามาก็จะเจอประตูนี้ก่อนเลยนะครับ เป็นประตูแรก มีอาคารบางหลังนะครับก็ทรุดโทรมแล้วก็พังไปตามกาลเวลา แล้วก็มีอาคารบางหลังที่ตอนนี้กำลังปรับปรุงอยู่ นอกจากมาพักผ่อนในสวนแล้วนะครับ สามารถที่จะมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ของชุมชน บริเวณด้านหลังวัดอนงคารามได้นะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับ ท่าเรือ ท่าดินแดง ซึ่งท่าเรือนี้ก็จะข้ามไปฝั่ง ท่าราชวงศ์นะครับไปตลาดน้อยได้ไปเยาวราชได้ สมัยก่อนก็มีการค้าขายนะครับที่ ไปมาระหว่างสองฝั่ง ในฝั่งพระนครนะครับ กับฝั่งที่ผมอยู่ก็คือฝั่งกรุงเทพฝั่งธนบุรี งานก่อสร้างตอนนี้ก็เหลือประมาณสัก 70% นะครับ โครงสร้างส่วนใหญ่ก็เสร็จแล้วนะ ก็จะมีในเรื่องของการปรับปรุงพื้นที่นะครับ ออกแบบเกี่ยวกับทางเดินวิ่งสนามเด็กเล่น เขาก็ได้อนุรักษ์ต้นไม้ขนาดใหญ่ไว้นะครับ ในนี้ก็จะมีต้นไทรนะต้นจามจุรี เป็นต้นไม้ใหญ่ๆนะครับอายุมากๆเลยนะ ก็อยู่มาแต่เดิมนะครับก็อนุรักษ์เก็บไว้เมื่อก่อนตรงนี้ก็จะเป็นป่ารกนะมีขยะมากเลย ก็เป็นการดีนะครับที่ทางกรุงเทพมหานคร ก็นำพื้นที่ตรงนี้นะครับที่ รับมอบจากเอกชนนะ ให้ใช้ เป็นสวนสาธารณะนะครับ ระยะเวลา 12 ปี ตรงนี้ก็เป็นประตูนะครับที่อยู่ฝั่งตรงข้ามโรงงานเกลือแหลมทอง ด้านนี้นะครับเป็นฝั่งที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา มีต้นไม้ใหญ่ๆนะครับร่มรื่นมากๆเลย ที่เห็นเป็นศาลเจ้าด้านหน้านะครับก็คือศาลเจ้าแม่ทับทิม จุดนี้ปกติก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาถ่ายภาพถ่ายรูปชมบรรยากาศเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นการท่องเที่ยวแบบ อนุรักษ์วัฒนธรรมเลยนะครับ เป็นวิถีของชุมชนด้วยนะมีการค้าขายในอดีตมากมาย บ้านเรือนนะครับเก่าแก่ที่เราเห็นอาจจะดูผุพังไปบ้างนะครับแต่มันก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ทำให้หลายท่านมาศึกษาเรียนรู้ แต่ว่าเมื่อมีการสร้างสวนขึ้นมานะครับ ก็จะทำให้สถานที่แห่งนี้น่าท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้น ก็นำบรรยากาศนะครับการก่อสร้างสวนสาธารณะชุมชน ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับด้านหลังวัดอนงคารามมาฝากท่านผู้ชม แล้วมีโอกาสนะครับก็จะมาอัปเดตให้ชมอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และท่านที่สนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่าพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ